สวัสดีครับพบกับผมบอสพอจากช่องบอสพอ Channel ตอนนี้บอสพอก็อยู่ในเกม Mu Classic สำหรับตอนวันนี้บอสพอก็อยู่ ในทวีปผู้กล้า ห้าสิบเอ็ด นะครับ มาเยี่ยมทวีปผู้กล้า ห้าสิบเอ็ด เพื่อมาดู ดูอะไรเอ่ย ดูสัตว์เลี้ยง สัตว์ขี่นะครับ สีส้ม ว่า มันมีตัวอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือ Dragon Soul นะครับ Dragon Soul Dragon Soul จะให้ เอช พี สูงสุด หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย Attack หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ Defense หกร้อยสี่สิบ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะขี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ skill จากสัตว์ขี่ก็คือลมหายใจเยือกเย็น เมื่อโจมตีขนาด พี วี พี การโจมตีครั้งถัดไปในทุกๆ หกสิบ วิ จะร่ายหนึ่ง buff ใส่คู่ต่อสู้ ทำให้เป้าหมายที่โดนโจมตีลด Attack Speed ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง ห้า วิ ตัวนี้คือลด Attack Speed ของคู่ต่อสู้ในขณะ พี วี พี นะครับ โอเค ตัวต่อไป อัลปาก้า ตัวอัลปาก้าก็ให้ เอช พี สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย Attack หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ Defense หกร้อยสี่สิบ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะขี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill สัตว์ขี่ก็คือคุ้มครอง เมื่อถูกโจมตีขณะ พี วี พี มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างโล่ป้องกัน สาม ขั้น สาม ชั้นช่วยต้านทาน damage ให้กับผู้เล่น สาม ครั้ง cooldown หกสิบ วิ อัลปาก้านี่ก็คือช่วยสร้างโล่ ป้องกันนะครับให้ผู้เล่น โอเค สัตว์ตัวถัดไป สัตว์ขี่ตัวถัดไปก็คือ น้องหมีแพนด้า หมีแพนด้าคุณสมบัติก็ ให้ เอช พี สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย Attack หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ Defense หกร้อยสี่สิบ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะขี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill สัตว์ขี่ก็คือ Frost พรคุ้มกัน ทุกครั้งที่ถูกผู้เล่นโจมตีมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเรียกใช้เอฟเฟกต์น้ำค้างแข็งคุ้มกัน ได้รับโล่น้ำค้างแข็ง หนึ่ง ชั้นต่อเนื่อง ห้า วินาที cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที ขณะติดสถานะโล่ อยู่การลด damage skill จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ในการ พี วี พี ก็จะ สร้างเอฟเฟกต์น้ำค้างแข็ง เพื่อคุ้มกันตัวผู้เล่นนะครับ และก็ ลด skill เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ ลดการโจมตีของ skill นะครับ damage skill เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเสือของเล่น เสือของเล่น เอช พี สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย Attack หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ Defense หกร้อยสี่สิบ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะขี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill ของสัตว์ขี่ก็คือเทพเจ้าเสือจู่โจม มีเมื่อโจมตีขณะ พี วี พี มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดค่าป้องกัน เอส ดี ของศัตรูเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ cooldown เก้าสิบ วิ ตัวนี้ก็เมื่อ พี วี พี ก็จะลด เอส ดี อ่าโล่ป้องกัน เอส ดี ของคู่ต่อสู้ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค อินทรีไฟสีส้ม คุณสมบัติพื้นฐาน เอช พี บวก หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย Attack หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ Defense หกร้อยสี่สิบ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะขี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill สัตว์ขี่ปีกอินทรีขณะ พี วี พี เมื่อเล่เมื่อโล่ป้องกัน เอส พี ถูกลบล้าง ตนเองจะได้รับขนนกคุ้มกาย สาม อัน ที่สามารถต้านทาน damage ได้ หนึ่ง ครั้ง cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบ วิ อันนี้ก็สร้าง ขนนกคุ้มกายนะครับ ให้เรา ไม่โดนโจมตี หนึ่ง ครั้ง ตัวต่อไปกริฟฟินสีส้ม กริฟฟินสีส้ม คุณสมบัติพื้นฐาน เอช พี สูงสุด หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย Attack หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ Defense หกร้อยสี่สิบ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะขี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill สัตว์ขี่ฟ้าแลบฟ้าร้อง เมื่อติด critical มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะผนึก อัศนีหนึ่งชั้นให้กับศัตรูต่อเนื่อง สิบ วิ เพื่อลดอัตรา critical ของมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากฝ่ายเราโจมตี critical ใส่ศัตรูที่โดนผนึกอัศนีอยู่ damage critical ของมันเองจะเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง อันนี้ก็ เป็นสัตว์ขี่ที่เกี่ยวเนื่องกับการโจมตีและการลดโจมตีแบบ critical นะครับ ตัวต่อไป ม้าอัคคี ตัวม้าอัคคีคุณสมบัติพื้นฐาน เอช พี สูงสุด หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย Attack หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ Defense หกร้อยสี่สิบ และก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะขี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill สัตว์ขี่ก็คือเปลวไฟอารักษ์ เมื่อได้รับการโจมตีที่เมินการป้องกัน ตัวเองจะมีภูมิคุ้มกัน damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง หนึ่ง วิ และทำให้ศัตรูที่อยู่ในระยะ สามคูณสาม โดยรอบสูงสุด ห้า ตัว ลด Attack Speed กับ Attack ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สาม วิ สาม วิ cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบ วิ ใช้ใน พี วี พี นะครับ ก็คือเมื่อมีการโจมตีแบบเมิน การป้องกันจะมี ภูมิคุ้มกัน damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค ตัวต่อไป เต่าทมิฬ เต่าทมิฬ ให้ เอช พี สูงสุด หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย Attack หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ Defense หกร้อยสี่สิบ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะขี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สกิลสัตว์ขี่ก็คือปราการเต่าทมิฬ เมื่อค่า เอช พี ต่ำกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเรียกใช้ปราการเต่าทมิฬลด damage ที่ได้รับลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และทุกครั้งที่ถูกโจมตีมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีภูมิคุ้มกันต่อ damage ครั้งนี้กับฟื้นฟู สองเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุด นาน สาม วินาที cooldown เก้าสิบ วิ อันนี้ก็ช่วยลด damage นะครับ เต่าทมิฬ ต่อไปราชาเม่น ราชาเม่น คุณสมบัติพื้นฐาน เอช พี สูงสุด หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย Attack หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ Defense หกร้อยสี่สิบ และก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะขี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สกิลสัตว์ขี่ก็คือ หมูป่าพุ่งชาร์จ เมื่อเรียกใช้เมิน Defense แล้ว จะเข้าสู่สถานะพุ่งชาร์จ เพิ่ม Attack บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และลดทอน หกเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาที ขณะติดสถานะพุ่งชาร์จอยู่ จะเรียกใช้เมิน Defense หนึ่งครั้ง และฟื้นฟู สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่สูญเสียไป หลังจากลดทอน Attack เหลือศูนย์จะเข้าสู่ cooldown ไม่มีผลต่อสิ่งอัญเชิญ cooldown เก้าสิบ วิ พี วี พี อ่า ในช่วง พี วี พี นะครับ อันนี้ก็จะช่วยในการเมิน Defense ราชาเม่น ตัวต่อไป วานนิระยะ พานนิระยะ โอเค เอช พี สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย Attack หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ <clears throat> Defense หกร้อยสี่สิบ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะขี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สกิลสัตว์ขี่ก็คือหิมะแข็งปกครอบปกป้อง สร้างกระแสน้ำวนเปลวโฟมในขอบเขต สามคูณสาม ที่ตำแหน่งปัจจุบันของเป้าหมายนาน ห้า วินาที Move Speed ของศัตรูที่อยู่ในกระแสน้ำวนลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และทุกวินาทีจะสร้าง damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack เวลา cooldown คือ หกสิบ วิ อันนี้ก็ช่วยลด Move Speed ของคู่ต่อสู้ได้นะครับ โอเค ตัวต่อไป วาน เอช พี สูงสุด หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย Attack หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ Defense หกร้อยสี่สิบ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะขี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สกิลสัตว์ขี่ก็คือกลืนกิน เมื่อถูก Attack มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะสร้างเอฟเฟกต์กลืนกิน เป็นเวลา ห้า วินาที ทุกครั้งที่ถูก Attack มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะดูดซับ damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ และฟื้นฟู เอช พี ให้ตัวเองจำนวนหนึ่ง สูงสุด ห้า ครั้ง cooldown เก้าสิบ วินาที สกิลนี้ก็จะอยู่ใน การต่อสู้แบบ พี วี พี นะครับ ก็เป็นตัว ลด damage ดูดซับ damage นะครับ แล้วก็เพิ่ม เอช พี ให้เรา ได้ ต่อไปคือหมาป่าปีศาจเงา คุณสมบัติพื้นฐาน เอช พี สูงสุด หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย Attack หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ Defense หกร้อยสี่สิบ และก็เพิ่มความเร็วในการในการเคลื่อนที่ขณะขี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สกิลสัตว์ขี่ก็คือเงามืด หลังจากถูก Attack ห้า ครั้ง ในช่วงเวลาสั้นๆ จะเข้าสู่สถานะเงามืด และอัตราหลบหลีกเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะนี้ทุกครั้งที่ Attack จะลด damage ปลิดชีพของเป้าหมายลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับได้สูงสุด สิบ ครั้ง เป็นเวลา ห้า วิ cooldown เก้าสิบ วิ อันนี้ก็ช่วยในการโจมตีนะครับ ตัวต่อไปหมีขาวขั้วโลก หมีขาวขั้วโลก คุณสมบัติพื้นฐาน เอช พี สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย Attack หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ Defense หกร้อยสี่สิบ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะขี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สกิลสัตว์ขี่ก็คือน้ำแข็งพิทักษ์ ทุกครั้งที่ถูกผู้เล่นโจมตีมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเรียกใช้เอฟเฟกต์หิมะคุ้มกัน damage จากสกิลที่จะได้รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และขณะที่เอฟเฟกต์คุ้มกันมีผลจะได้รับภูมิคุ้มกันควบคุมหนึ่งครั้งนาน สาม วินาที cooldown เก้าสิบ วิ อันนี้ก็ช่วย คุ้มกัน ผู้เล่นนะครับ ตัวต่อไปจันทราซ่อนน้องหมาน้อย คุณสมบัติพื้นฐาน เอช พี สูงสุด หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย Attack หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ Defense หกร้อยสี่สิบ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะขี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สกิลสัตว์ขี่จิตแห่งดวงจันทร์ เมื่อโจมตีจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเรียกใช้เอฟเฟกต์วิญญาณดวงจันทร์ ซึ่งการโจมตีแต่ละครั้งมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับพลังดวงจันทร์หนึ่งชั้น ได้สูงสุด สิบ ชั้น แต่ละชั้นของพลังดวงจันทร์จะเพิ่ม Attack และอัตราการเมิน Defense ขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง ห้า วินาที โดยมี cooldown เก้าสิบ วิ ตัวนี้ก็ช่วยเพิ่ม พลังโจมตีนะครับ ตัวต่อไปคือสายฟ้า คุณสมบัติพื้นฐาน เอช พี สูงสุด หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย Attack หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ Defense หกร้อยสี่สิบ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะขี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สกิลสัตว์ขี่ก็คือโล่สายฟ้า เมื่อถูกโจมตีจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ เรียกใช้ Thunder Guard และรับโล่สายฟ้าที่เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดทันที ต่อเนื่อง สาม วินาที โดยมี cooldown เก้าสิบ วินาที อืม อันนี้ก็น่าจะช่วยคุ้มกันนะครับ โอเค ต่อไปตัวสุดท้าย น้องเหมียวเมฆขาว เอช พี สูงสุด หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย Attack หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ Defense หกร้อยสี่สิบ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะขี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สกิลสัตว์ขี่ก็คือพิษแห่งเมฆ เมื่อโจมตีมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เกิดสถานะพิษแห่งเมฆเป็นเวลา สาม วินาที ในระหว่างสถานะนี้ การโจมตีแต่ละครั้งมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างชั้นพิษแห่งเมฆให้กับศัตรู เป็นเวลา สาม วินาทีสูงสุด ห้า ชั้น พิษแห่งเมฆแต่ละชั้นจะสร้างพลังโจมตี damage สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งลด Move Speed ของเป้าหมาย สามเปอร์เซ็นต์ หลังจากทับซ้อนสูงสุด ห้า ชั้น เป้าหมายจะถูกกักขังเป็นเวลา สอง วินาที cooldown เก้าสิบ วิ อันนี้ก็ช่วยเพิ่มพลังโจมตีแถมยังล็อกเป้าหมาย กักขังเป้าหมายได้ด้วยนะครับ และก็ลด Move Speed ของเป้าหมายลง สามเปอร์เซ็นต์ ด้วย โอเค จะเลือกใช้ตัวไหนก็เลือกใช้กันนะครับ ซึ่งสัตว์ขี่สีส้มก็หาได้จากกิจกรรมต่างๆ ที่เกม Mu Classic จะนำมาให้พวกเราได้ได้เล่นกัน โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างนะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมกัน วันนี้ก็สวัสดีครับ